เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้ผมกับแอดซันสล็อตในเช่นเคยนะครับผมวุ๊กวุ๊กเอาละฮะวันนี้เรามาพบกับเกม Lucky Neko เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ <coughs> เอาละฮะไปฮะวันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ยังไงนะ ไปครับมีทุนมันพันสองเองนะ หาเงินแบบไปปิ้งย่างสักนิดหน่อยดีกว่านะครับผมวันนี้นะ จำแจมแมวไปนะ ไป ลุยครับผม อันดับแรกเนี่ยผมจะไล่ไม้ยี่สิบก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปสี่สิบนะแล้วค่อยไปหนึ่งร้อยนะครับผม ตามสเต็ปซูชิเข้าแบบนี้ตั้งแต่ต้นคูณสองมาดิเออ โอ้โหไม้ยี่สิบเหมือนจะเอาเรื่องนะครับผมวันนี้ ก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณสักอ่าแป๊บนึงนะดูเวลาก่อนประมาณ บ่ายหนึ่งกว่าๆแล้วกันนะ ผมก็ลืมเวลานะเพราะว่าเอ้าบ่ายหนึ่งกว่าๆครับผมนี่ไงนาฬิกาอยู่นะ เอาละครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบเล่นเวลาเวลาไหนกันนะ คือเอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่านะ เวลาที่มันแตกดีอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ดวงมากกว่านะบางทีเนี่ยเราปั่นแค่ไหนปั่นให้ตายเนี่ยหรือเวลาดีแค่ไหนเนี่ยไม่ไม่เข้าเนี่ยมันก็ มันก็เออนะดวงเราไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าบางทีมันเข้ามันเข้าเลยนะ แล้วก็ ปัจจัยสำคัญนะครับผมทุนเรานี่แหละฮะปัจจัยที่เป็นในการที่เราต่อยอดได้นะครับถ้าเรามีงบสักหนึ่งพันเนี่ยเป็นอย่างต่ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มันก็สามารถไล่หน้าได้เยอะนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยยี่สิบก็ได้นะสี่สิบก็ได้นะผมโบะมาสี่ร้อยบาทครับ เขาเรียกว่าเออมันมีตัวเฉลี่ยเยอะนะแบบว่ามันสามารถปั้นได้นะครับถ้ามีงบเยอะสักหน่อยนะแต่ถ้ามีมีทุนหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ย เออมันก็ปั้นยากนิดนึงนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าเราจะปั้นไม่ได้นะ โอ้โหหกห้าศูนย์ครับหกห้าสองครับ ไอเชี่ยมาไงเมื่อกี้อ๋อติดวายกับแมวทองนะครับก็เลยมา โอ้โหเอาวะ เอาละอธิบายต่อดีกว่า ก็ถ้ามีงบสักหน่อยเนี่ยมันก็สามารถปั้นได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันสามารถแบบว่ายื้อไปจนหลังๆแล้วมันก็สามารถที่จะแตะคอมโบได้นั่นเองนะครับ อืม โอ้โหพัดมาอย่างเยอะนะแต่ไม่เข้านะฮะ ส่วนถ้ามีงบหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะเพราะว่าบางทีการไล่ไม้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ไม้เยอะนะครับ สมมุติว่ามีหนึ่งบาทหนึ่งบาทเนี่ยมันก็เออนะ มันจะมาเล่นมาเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ scatter scatter หล่นลงมาหรือเปล่า สวย มือบอมซัมเบ้ครับผม หกสิบแปดบาทโอเคนะมายี่สิบนะ เอาละฮะ วันนี้เราเปิดมาดีนะครับผมก็คือแบบ เล่น scatter แบบไวมากนะเอาจริงๆโอ้โหเชี่ยมาดิ เพื่อนๆดูคูณสิบสี่มาฮะ คูณอย่างเยอะครับผมเออมันต้องแบบนี้ครับผมเนี่ยอันนี้คือเปิดมาแล้วเป็นคูณที่ดีนะครับผมเราเก็บคูณได้เยอะมากนะรอบนี้นะครับ เยอะจริงๆนะดูดิ โอ้โห มา เรามาลุ้นคอมโบดีกว่าครับผมห้าครั้งสุดท้ายนะ คูณยี่สิบสองเข้าไปแล้วฮะ ยี่สิบสี่มาครับผม ไอ้เชี่ยได้แต่คูณหรือเปล่าไม่ให้ combo กู ชัดเลยนะ ซูชิเปอร์นี่ไงครับผมเห็นไหมหนึ่งพันสองร้อยบาทแล้วผมคูณไปอีกครับ โอ้โหได้อยู่ฮะซูชิมา หนึ่งพันสองร้อย ครับผมเนี่ย พันสี่ร้อย แล้วครับ มันปั้นได้ครับผมเนี่ยโอ้โหคือมันคูณเยอะไง combo โอ้โห อีกครั้งหนึ่งนะคูณสามสิบว่ะ จบครับ เสียดายนะคูณเยอะมากนะแต่ว่ามันไม่เข้านะ combo ไม่เข้าจริงๆครับผม ไม่เป็นไรฮะ ได้พันสี่ก็โอเคครับผม combo เดียวนะรู้เรื่องเลย ไปฮะขยับเป็นสี่สิบดีกว่านะไม้แห่งความหวังของหมู่บ้านของผมนะครับ ไป สวยเออสองห้าหกครับผม เฮ้ยเต็มแผงยังไงอ่ะ สองร้อยกว่าบาท เฮ้ยสวย โบะเข้ามาห้าร้อยครับผม scatter มีสิทธิ์เหมือนจะเข้านะเหมือนจะเข้านะถ้ามี combo ต่อไปอีก พอ big win มาเท่าไหร่ครับ mega win มาพันหนึ่งครับผมโอ้โหเอาเรื่องนะ อันนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยมันเข้าบ่อยมากนะยังไม่ยังไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ซูชิไอสัตว์โอ้โห เพื่อนๆซูชินี่คือว่าเยอะมากนะแต่ถ้ามีคูณมานิดนึงนี่ผมว่าแบบบื้นบ้านแตกนะเอาจริง โอ้โหเอนะเสียดายมากไม่เต็มแผงนะ เอาว่ะไม้สิบความหวังของหมู่บ้านว่ะผมว่าแม่งเอาเรื่องอยู่นะ ซูชิยังไงอือ วันนี้ค่อยยังชั่วนะครับนกไม่ไม่ค่อยเยอะนะเมื่อวานนี้เสียงนกแบบเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวแบบโอ้โห ผมอยากจะเอาปืนไปสอยแบบทีละตัวจริงๆเลยนะ mega win มาสองร้อยบาทครับผม ไป scatter หล่นไหม หล่นไหม โอ้โห เสียดายมากนะตัวเดียวเอง ถ้าเข้ามาที่สิบนี่มีถึงแบบเอ้าสวยครับผม มาครับมาแล้ว มาแล้วฮะ ไปขอคูณเยอะๆแบบเมื่อกี้อีก เก็บคูณมาก่อนนะผม ห้าครั้งห้าครั้งหน้าเนี่ยผมว่าแนะนำเนี่ยถ้าเราเก็บคูณได้เยอะเนี่ยยิ่งดีนะ ส่วนห้าครั้งสุดท้ายเนี่ยเอาไปเป็น combo แตกดีกว่าครับผมน่าจะดีกว่านะ อ่าโอเคคูณสิบมาครับผมเหลือสามครั้งนะ combo ก็ยังไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โหเกลือจัดนะ อย่าบอกนะ เท่าไหร่ครับห้าร้อยโอเค combo ติดอยู่ยังติดอยู่ อ่ะยังได้อยู่ครับผม ซูชิเต็มแผงครับผมพันหนึ่งครับผมโอเคพัดต่อไหมเฮ้ยฟรีในฟรี อย่าบอกนะว่าฟรีในฟรี โอ้โหนิดเดียวนะเหลือหนึ่งครั้งครับสองพันหนึ่งครับผมโอเคโอเคอย่างนี้ก็ได้อยู่ จบจบเลย บ้าบอสองพันหนึ่งร้อยครับผม ไปฮะ ขยับหน่อยดีกว่า ไปฮะ บวกมามีวันนี้มีแต่บวกนะเอาจริง โบ๊ะเดียวรู้เรื่องนะครับ เฮ้ย ไม่ติดวายนะเสียดายมากนะใบตัวใหญ่ด้วยครับ บิ๊กวินเท่าไหร่ฮะสามแปดศูนย์นะผม ตอนนี้ผมมีงบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยแปดพันใช่ไหม ไป เอาเรื่องอยู่นะแป๊บเดียวเนี่ยผมขึ้นมาประมาณ แปดพัน แล้วเนี่ย แปดหรือหกผมก็ไม่เห็นนะผมก็สายตาสั้นนะครับไม่ได้ใส่แว่นด้วยวันนี้ ไปฮะ คูณสองติดวายมาเท่าไหร่สิบบาทแล้วผมพระเจ้ามึงแตกมาไม้ร้อยสิบบาทเองเนี่ยนะ เนี่ยฮะข้อเสียของการเล่นไม้หนักเนี่ยก็คือถ้ามันไม่เข้าเนี่ยเราเนี่ยจะโดนหมดตูดเอาง่ายๆนะ ทุนเรากำไรเราเนี่ยจะหายหมดหดไปเลยนะ กระโหลกแมวมากๆนะ ไปฮะ ตอนนี้เหลือสี่พันครับผม อ่าแสดงว่าเมื่อกี้ได้มาหกพันนะเออ เคมา อู้ เสียดายจะจัด เมื่อกี้สลายน่าจะเข้านะแต่แบบไม่เข้านะ โอ้โหไม้ร้อยอย่างเกลือ ไปกันต่อครับผม เสียดายมากนะมาลอยเมื่อกี้แม่งเกลือจะจัดนะ scatter ยังไม่เข้าเลยนะ ผมยื้อมาประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมมันก็ยังไม่ติด scatter หรือ combo หนักๆมาให้ผมเลยนะ เอามาดูซิเท่าไหร่ครับสองสี่ศูนย์โอเคอยู่ ติดแมวทองมาตัวหนึ่งเออสองสี่ศูนย์ครับได้อยู่นะ ไปกันต่อครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ยจะเข้า scatter ผมหรือเปล่านะไม้ไอ้ไม้ร้อยเนี่ยหรือว่าจะแตกข้างนอกแบบโบบะซัมเบ้มาก็โอเคนะ scatter มาสวยครับผม ไป เก็บวายมาไม่ใช่เก็บวายเก็บคูณดิเก็บคูณนะ ติดวายไงโอเคมันต้องอย่างนี้ครับผมมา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  ไปฮะคูณอย่างนี้ดิเออ โบะมาไอสัตว์สองหมื่นสี่เพื่อนๆ อู้ เป็นไงฮะ ดอกเดียวครับผม ไอ้สัตว์สองหมื่นห้าครับผมเอาแล้ว โอ้โหเห็นไหมเนี่ยข้อดีของการเก็บเก็บคูณมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับมันทำให้ดีอย่างนี้นี่เองนะฮะ บอกไปแล้วว่าถ้าเราคูณเยอะแต่ต้นเนี่ยห้าครั้งสุดท้ายเนี่ยเราไม่ต้องห่วง มันโบะเดียวรู้เรื่องนะครับเมื่อกี้ เอ้า มาครับผมพันหกครับผม โบะเดียวเมื่อกี้สองหมื่นห้านี่พันหกครับผมอันนี้เรียกว่าเรียกน้ำย่อยและเรียกว่าออเดิร์ฟนะครับ ไปสี่ครั้งครับผม โอ้โหเอาเรื่องว่ะสามหมื่นเพื่อนๆไอ้เชี่ย ตอนแรกไม่คิดว่าจะถึงนะเมื่อกี้มันโบะมาไงมันก็เลยได้แบบสองหมื่นก็กระโดดขึ้นมาเลยนะครับ คอมโบสุดท้าย ครั้งที่หนึ่งนะครับ ยังไง เอ้า อย่างนี้ก็โอเคครับผมอีกห้าเอ้ยเจ็ดร้อยนะ ตีไปเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ หกแปดศูนย์นะครับผม เย็ดโช บวกมาสามหมื่นนะเพื่อนๆดูดิสองหมื่นแปดนะผม รวมของเก่าประมาณสามหมื่นกว่าครับผม ไปต่อหรือพอแค่นี้ดี น่าจะพอแค่นี้ดีกว่าผมไม่น่าไปต่อแล้วฮะ โคตรคุ้มจะจัดนะครับผม เอาละฮะ เป็นไงบ้างครับผม กับแบบมันเข้าเองนะ แบบคูณเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ เทคนิคคือเราเนี่ยต้องลุ้นอ่ะ คูณเนี่ยมาตอนแบบช่วง เก้า แปด เจ็ด หก นะครับ ตอนที่มันเข้า scatter นะ ส่วน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย เราเอาเป็น combo ดีกว่านะ ผมแนะนำให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าเปิดมาปุ๊บเราได้คูณเยอะเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะแตกใหญ่ได้เลยนะ เออ แบบเมื่อกี้นะครับ แบบโบ๊ะเดียวแบบบ้านแตกอะครับผม เอาละฮะ วันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอดซันด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะนะครับผม เพราะว่าแอดเนี่ยอยากแจกเยอะนะครับผม เอาละฮะ วันนี้แอดซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายจ้าทุกคน ปุ๊บ บ๊ายบาย